ทุกคนอาหารง่ายๆของเรานะคะในวันนี้นะคะ แต่ว่าเราก็อย่าลืม บล็อกแป้งบล็อกไขมันเด้อด้วยการกินโบต้าพีโปรตีนโบต้าพีพัท2แคปก่อนอาหารนะคะ ทุกคนแล้วเรามาดูอาหารของเราในวันนี้ทุกคนเบิง ทอดปลาหมึกนะคะทอดปลาหมึกแห้งนะคะเนาะข้าวเหนียวจ้านะคะข้าวเหนียวจ้านะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยส้มตำทุกคนส้มตำนะคะ แล้วก็ยังมีข้าวโพดข้าวปุ้นก็เป็นกิโลคุณเด้พี่น้องแล้วก็แคบหมูนะคะ ทุกคนเนาะอันเนี้ยนะคะสำหรับสายกินแหลกสายปาร์ตี้เด้อสายส้มตำยำแซ่บนะคะ เรามีตัวช่วยดีๆของเรานะคะ หลังอาหารเราก็อย่าลืมนี่เลยช่วยย่อยได้ดีมากนะคะ P Bio by โบต้าพีของเราจ้า เซตนี้3ทหารเสือจ้า ใครสนใจทักมาได้เลยนะคะ ใครอยากกินแบบแม่ก็ทักมานะจ๊ะสาวๆ ตัวนี้กินได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ ไปแล้วจ้า